คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ใน YouTube นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือน คลิปนี้ถือว่าเป็น Special คลิปเป็นคลิปพิเศษมากนะคะ ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้ทุกท่านมากๆ หากกิ่งฟ้าว่างนะคะอ่ะก็เป็นดวงของคนทั้ง เจ็ด วันประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ แต่ส่วนท่านใดที่ชอบดูเป็นแบบ สิบสอง ราศีมากกว่านะคะ ประจำเดือนเลยอาจารย์ลงไว้ครบเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อันนั้นอาจารย์จะทำเป็นประจำเลยนะคะก็อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์ที่อาจารย์พินตัวเองเอาไว้นะคะ หรือว่าบางท่านถนัดในการเข้าช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า เข้าไปใน playlist ที่เขียนว่าดวงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ คุณก็จะเห็นครบทุกราศี คุณก็ไปเลือกรับฟังรับชมกันได้เลยนะคะ แต่ท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงทั้ง เจ็ด วัน หรือจะดูควบคู่กันก็ได้ ก็ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ ก็อย่างอย่างเช่นเคย อาจารย์ทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสติเป็นแนวทางนะคะ อาจารย์ก็จะมีพลังงานด้านดีๆ พลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะ ะก็คลิปนี้ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มนะคะว่ามันเป็นคลิปที่อาจารย์ไม่ได้ทำลักษณะนี้แบบนานแล้วพอสมควรนะคะ เคยทำเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วคือย้อนไปนานมากนะคะ ะก็เห็นหน้ากิ่งฟ้าบ้าง อาจจะไม่เห็นบ้างนะคะ ไม่ต้องเบื่อกันนะ เพราะว่าจะไม่ได้เห็นในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะคะ จะเห็นเฉพาะบางคลิปเท่านั้นเองนะะแล้วก็ขออภัยสำหรับ background ที่ค่อนข้างจะรกรุงรังมากๆเลยนะคะ คิดว่าเป็นสไตล์แล้วกันธรรมชาติ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวกิ่งฟ้าค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ อาจจะมี backdrop ให้มันดูดีกว่านี้นะคะะเอาเป็นว่าวันนี้ให้ฟังคำทำนายแล้วก็ดูไพ่ของกิ่งฟ้าแทนละกันเนาะะตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาววันพุธกลางวันนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะดวงชะตาของคุณ โอเค Enlightenment, cultivation, insight, delight, concentration, splendor, acceptance ขออภัยค่ะ <laughs> personal transformation โอเค ชาววันพุธกลางวันนะ บอกเลยว่าพลังงานคุณดวงขึ้นมากนะคะ แต่อาจารย์บอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงก็ห้ามท้อเด็ดขาดนะคะ พลังงานของคุณช่วงนี้มันเหมือนกับว่าทำอะไรก็ปังปุริเย่ไปหมดเลยนะคะ มีความปัง หรือว่ามีแต่คนรักคนเมตตาคนสนับสนุนทำอะไรก็มักที่จะได้รับความราบรื่น แต่ต้องบอกก่อนว่าทำงานเนี่ยมันก็ย่อมเหนื่อยเป็นปกตินะคะ ไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยนะคะ งานสบายจริงๆบนโลกอาจจะไม่มีนะคะ คนที่เขารวยก็ยังทำงานกันอยู่นะคะ เออแต่พลังงานของคุณมันเป็นคำว่าช่วงนี้ทำหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่าง หรือว่ามีหลากหลายอย่างที่เราเองอาจจะต้อง ต้องรับมือกับมัน แต่มันเป็นความรับมือที่คุณเคยทำมาแล้ว เคยเคยผ่านมาแล้ว หรือว่ารับมือเอาอยู่ไว้นะคะ แล้วก็คุณเองจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะคะ เนี่ยอาจารย์มองว่าศักยภาพในการทำงานหรือว่าผลงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นเป็นทุนเดิม แล้วก็มีโอกาสที่บางท่านอาจจะทำงานประจำแล้วก็มีอาชีพเสริมด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าในงานที่คุณทำเนี่ยเป็นพวก multitasking ทำอะไรหลากหลายอย่างอยู่แล้ว ต้องจัดการหลากหลายสิ่งอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณจะจัดการแล้วก็วางแผนทุกๆอย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้น บางท่านนะคะช่วงนี้นะคะมีมีงานมารุมตอมเยอะ บางคนงานเยอะปุ๊บมาทำบางท่านเป็นงานฟรีแลนซ์งานอิสระเนี่ยงานเพิ่มปุ๊บเงินเพิ่มปั๊บทันทีนะคะ คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่างานก็ไหลมาเทมา เงินก็มีโอกาสไหลมาเทมาด้วย เดี๋ยวอาจารย์ค่อยดูเจาะลึกให้ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีแบบคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีชื่อเสียงก็ได้ หรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าพูดอะไรก็ตามแต่ก็ คือคนนับหน้าถือตาคุณนะคะ แล้วก็เหมือนมั่นใจในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น มันแปลว่าช่วงนี้คุณเองเป็นคนที่วางแผนในชีวิตดีมาก หรืออนาคตของคุณกำลังจะไปไกลได้ดีมากๆนะคะ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการ ทำงานออนไลน์ต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกใน แนวเทคโนโลยีความทันสมัย หรือว่าต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษา เกี่ยวกับเรื่องการค้าขายซื้อมาขายไป หรือว่าอาชีพที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา หรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคเครื่องดื่มนะคะอ่าหรือเป็นอาชีพที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ จะค่อนข้างเด่นมากด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าในเดือนนี้ของคุณน่ะถ้าไม่มีคนมาช่วยเราก็แปลว่าเราไปช่วยเขา แต่ยิ่งให้เราเองจะยิ่งได้ แต่ถ้าสมมติเรามีเหตุทุกข์ร้อนอะไร ถ้าเราแค่เอ่ยปากก็จะมีคนมาคอยสนับสนุนและช่วยเหลือเรานะคะ ช่วงนี้เนี่ยแบบดวงของคุณเด่นจริงๆนะ เด่นมากๆ ไม่ไม่มีอะไรจะติมากมายนะคะ อย่างเดียวเลยคือมีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตละกันนะคะ เรามาดูสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียนช่วงนี้เนี่ยมันแปลว่าต้องอ่านหนังสือหัวหมุนเลย หรือว่าอาจจะแปลว่าต้องเอ่อทำ ทำการบ้านทำงานค่อนข้างหัวหมุน บางท่านอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็เลยบอกว่าเออต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ทุกๆความคิดของเรานะคะ มันเหมือนกับว่าเอ่อมันมันเหมือนสมองมันเปิดกว้างมากขึ้น มันโล่งมากขึ้นจำอะไรได้ดีมากขึ้น หรืออาจจะความจำค่อนข้างดีมากกว่าเดิมนะคะ หรือว่าอาจจะเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างที่เขาสอน หรือว่าเราเองจะต้องอ่านแล้วเข้าใจมากกว่าเดิม ช่วงนี้ บางท่านมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ ถ้าเรามีความพยายามและอดทน ถ้าอดทนพยายามมีโอกาสสอบได้คะแนนที่โอเค หรือว่าผ่านนะคะ บางบางท่านบอกอาจารย์คะผ่านคาบเส้นหนูก็โอเคมากๆแล้ว มันจะเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยต้องอ่านหนังสือเยอะนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าพลังงานขึ้นว่าอ่านหามรุ่งหามค่ำแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะมีการเรียนพวกแนวภาษาเพิ่มเติม หรือว่าเรียนผ่านสื่อออนไลน์ หรือเรียนพิเศษเพิ่มเติมไปโลดดีมากๆ เลิศมากๆ บางท่านเรียนเพื่อที่จะสอบเข้าทำงาน ช่วงนี้ก็มีโอกาสสอบที่จะแบบสอบได้นะคะ หรือว่ามีโอกาสติด list อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับ เรื่องการเงิน การเงินนะคะ ช่วงนี้ก็คือเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็อาจจะมีเหตุออกไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน อาจจะหมดไปกับพวกการผ่อนนู่นผ่อนนี่ตามปกตินะคะ หรือช่วงนี้อาจจะทำบุญเยอะก็เป็นได้นะคะ หรือช่วยเหลือคนเยอะ แต่อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์จนกระทั่งเราเดือดร้อนนะคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด คิดดีๆก่อนที่จะควักเงินออกจากกระเป๋าหรือโอนเงินไปให้เขานะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะได้คืนยาก มันเหมือนการทำบุญไปเลยอะพลังงานมันขึ้นว่าเงินหมดไปกับการทำบุญหรือการให้ทานอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจหรือการขยายกิจการก็คือทำได้ มันเกิดความมั่นคงค่ะ เหมือนลงทุนเพื่อประโยชน์หรือว่าได้กำไรตามมาในอนาคตก็เป็นได้นะคะ บางท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสถอยรถนะคะ หรือว่าถอยมือถือใหม่ หรือว่าถอยสีหลังคามาใหม่ คือทรงผมอะไรก็ได้ คือมันเหมือนมีมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า สมใจแล้วได้เปย์ออกไป เปย์ปุ๊บก็ได้บางสิ่งบางอย่างใหม่ๆเข้ามาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มันก็เลยหมายว่าการเงินคุณเข้ามาแบบสบายๆ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรชิลๆในการใช้จ่าย แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเก็บเงินอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยก็ได้นะคะ ฉะนั้นมีสติในการใช้ตังค์เยอะๆนะคะอ่ะเรามาดูสำหรับความรักคนโสดเป็นยังไงบ้าง อาจารย์พูดเลยว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่อาจารย์อยากให้เรามาระวังนิดนึงว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ <laughs> เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ อาจจะยังไม่เหมาะสมกับเราก็เป็นได้ เพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นมาว่า เป็นพลังงานของคำว่ารักสามเศร้ารักซ้อน หรือบางท่านอาจจะเพิ่งเสียใจเพิ่งอกหักมา ยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรือว่ายังข้อเอ่อยังเหมือนแบบรอคนเก่าอยู่หรือเปล่า มันก็เลยเป็นลักษณะคำว่าอารมณ์ค่อนข้างขุ่นมัวแต่มันอาจจะแปลได้มุมมองหนึ่งว่าบางท่านอาจจะยังไม่ได้ใส่ใจในเรื่องความรักนะคะ คือมันเหมือนกับว่าตอนนี้กำลังเดินหน้ากับชีวิตอยู่ หรือว่าตอนนี้ไปเอาดีเรื่องการงานการเงินการเรียนอยู่ก็ไม่ผิดอะไร ฉะนั้นช่วงนี้มันแปลว่ามีเสน่ห์แต่ยังไม่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นกับใคร แต่คุยขำๆคุยเล่นๆได้นะคะ แต่ถ้าจริงจังยังไม่ใช่เวลานี้นะจ๊ะ รอไปก่อนเนาะ แต่อาจารย์พูดเลยว่าคุณมีเสน่ห์ล้นมากๆ ฉะนั้นบริหารเสน่ห์ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ในทางอื่นๆที่ดีและถูกต้องดีกว่าเนาะ อ่ะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แต่สถานะไม่ชัดเจนรู้สึกว่าเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุยมันจะเป็นลักษณะคำว่า on off หรือว่าช่วงนี้เนี่ยอืมมันเหมือนคุยแล้วยังไม่ใช่คุยแล้วเมันอาจจะมีปากเสียงกันด้วยซ้ำไป <laughs> อาจารย์กลัวว่าคุยกันแล้วถ้าทะเลาะกันมีการบล็อกกันเกิดขึ้นได้ด้วย หรือว่าต่างคนต่างห่างหายกันไปได้นะคะะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเรามาระวังในคำพูดนิดนึง เพราะว่ามันมันดูเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนทัศนคติไม่ตรงกัน มีการทะเลาะกันทั้งๆที่ยังไม่ทันได้แบบคบเป็นจริงเป็นจังเลย แต่มันเหมือนมีมีแบบการน้อยใจนะคะ แล้วพลังงานของคุณอ่ะเอาตรงๆนะ เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามา <laughs> เดี๋ยวก็มีคนให้ความสนใจเราเข้ามา มันอาจจะมีคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ คนที่เราอาจจะชอบมากที่สุดตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนอื่นที่จะเข้ามาในอนาคต หรือว่าคนที่คุณคุยรองลงมาก็เป็นได้ คนที่โสดเนี่ยมีสิทธิ์เลือกค่ะนะคะ เราก็ดูดีๆแล้วกัน แต่ช่วงนี้เลยบอกว่าความสัมพันธ์มันยังเหมือนคำว่าตึงเครียดหรือว่ายังไม่พัฒนากันนะคะอ่ะเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งเสียใจ เดี๋ยวมันก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้น อย่าลืมรักและเคารพตัวเราเองนะคะะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเอ่อต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าพูดกันดีๆ หรือว่าหยอกล้อกันมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าพูดกันแรงๆ มันมีโอกาสที่จะมีคดีความได้นะคะ หมายถึงว่าทะเลาะกันถึงขั้นทะเลาะกันบ้านแตกก็มีจากเรื่องเล็กๆนะคะ ฉะนั้นให้เรามาระวังเรื่องคำพูด แต่อาจารย์กลับมองว่ามันมีความสุขเข้ามามากกว่า มันมันเหมือนบางคนทะเลาะกันแล้วมีความสุขก็มีนะ คนแปลกๆก็มีนะ <laughs> ยิ่งทะเลาะกันยิ่งเข้าใจมันก็เป็นเรื่องปกติแหละ แต่บางคนอะเหมือนแบบทะเลาะกันให้รู้สึกว่ายังรักกันอยู่ก็เป็นได้นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ มันก็ปวดหัวปวดประสาทได้นะ ถ้าพูดกันตรงๆแบบนี้นะ แต่อาจารย์มองว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุยกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นก็เป็นได้ ขอให้เป็นแนวนี้มากกว่า แล้วก็บางท่านที่อยู่ไกลกันก็อาจจะติดต่อกันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ช่วงนี้ให้เกียรติซึ่งกันและกันซะส่วนใหญ่นะคะ อาจารย์มองว่าเป็นแปลในแง่ดีมากกว่านะคะ เพราะว่าเป็นการคุย เป็นการที่รักกันมากขึ้น เป็นความเข้าใจ หรือว่าเป็นการดูแลซึ่งกันและกัน บางคนมีบุตรมีลูกก็ดูแลครอบครัวดูแลบุตรดูแลลูก ดูดูแลน้องหมาน้องแมวคือเป็นได้หมดนะคะ โดยภาพรวมคือไม่มีปัญหาอะไร แต่มันก็อาจจะแบบมีกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาถึงขั้นเลิกลาขนาดนั้นนะคะ มันยังพอแก้ไขกันได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะสำหรับ เรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะ สุขภาพนะคะ สุขภาพเรื่องบริเวณระบบสายตาตาแห้งนะคะ บางทีจ้องจอคอมมากเกินไป แต่มันยังพอรักษาได้ยังมีมีเหตุทำให้หายได้อยู่นะคะ ไม่ต้องกังวล แล้วก็พลังงานขึ้นลักษณะนี้บางทีบางครั้งเหมือนปวดปวดขมับเบ้าตา มันลามไปปวดหัวมันเป็นได้หมดเลย แล้วก็บางท่านนะคะ อาจจะเหมือนบางทีบางคนนะ เหมือนมีแบบใต้ตาดำหรือว่าบางทีมันปวดมันปวดไปมันมีแบบพวกไขมันขึ้นตรงตาก็ได้นะ เป็นได้หมดเลย คือมันเป็นบริเวณสายตาถ้าเห็นจากไพ่คือชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ เรื่องอุบัติเหตุเล็กๆอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางท่านอาจจะมีการทำฟันทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยมันก็มันก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้ได้ด้วย แต่ถ้าไม่เนี่ยมันต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆด้วยละกัน อาจารย์แนะนำเรื่องการทำบุญไปเลยทำบุญให้ เป็นการบริจาคเลือดนะคะตอนนี้เขาขาดแคลนเลือดกันมากๆด้วยนะคะก็ไปบริจาคเลือดถ้าใครที่มีสุขภาพแข็งแรงหรือว่าบริจาคได้ไม่มีปัญหาน้ำหนักถึงก็ไปบริจาคกันนะคะแต่ถ้าบริจาคไม่ได้ก็ไปทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกคนพิการคนด้อยโอกาสต่างๆคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวหรือช้างที่ป่วยอยู่นะคะไปหามูลนิธิต่างๆดูได้เลยใน Facebook ใน Google มันจะมีเยอะแต่ดูสถานที่ที่ไว้ใจได้ด้วยละกันก่อนที่จะกดโอนหรือว่าไปทำบุญที่นั้นๆนะคะหรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องพวกสัตว์ป่าก็ได้นะคะมีเยอะแยะนะคะที่เราสามารถทำบุญได้พลังงานของคุณจริงๆทำบุญด้านไหนก็ได้แต่ที่อาจารย์เน้นอยากให้ทำคือมันอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆแต่ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นกับทุกคนอันนี้ไม่ต้องไปกังวลนะคะอาจารย์บอกแก้เคล็ดแล้วแล้วก็บางท่านอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะมันเป็นคำว่าเราดูดวงตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เพื่ออยู่เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวงนะคะอ่ะแล้วก็ เรื่องอื่นๆอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้แล้วนะคะการนั่งสมาธิแล้วก็ อย่าลืมนะคะในการที่ จะ เรียกว่าบางท่านอาจจะอยากสวดพระคาถาเงินล้านเพิ่มก็ดีนะเพราะพลังงานของคุณสวดพระคาถาเงินล้านเป็นการเสริมดีมากๆเลยนะ อืมอย่าลืมนะอีกหนึ่งอย่างในการทำบุญก็คือพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณนะคะความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะอาจารย์ก็บอกเสมอในทุกๆคลิปแหละอาจารย์เข้าใจว่าพ่อแม่ที่โอเคหรือพ่อแม่ไม่โอเคก็มีมีขาวและดำโลกเราเนาะฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวแต่อย่างน้อยถ้าเขาดีกับเรามากๆอย่าลืมนะไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเราต้องมีความกตัญญูเพราะว่ายิ่งกตัญญูเท่าไหร่เรายิ่งเจริญขึ้นเท่านั้นมันเป็นเรื่องจริงมากๆอย่าลืมมันกระทำความดีนะคะเพราะว่าความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณนะคะสำหรับชาววันพุธกลางวันพลังงานคุณขึ้นดีมากๆขอให้คุณหมั่นกระทำความดีต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage นะคะหรือว่า TikTok หรือ ไอ จี ได้นะคะจะเป็นเหมือนชื่อตามช่องเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ใน YouTube นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนคลิปนี้ถือว่าเป็น Special คลิปเป็นคลิปพิเศษมากนะคะที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้ทุกท่านมากๆหากกิ่งฟ้าว่างนะคะอ่าก็เป็นดวงของคนทั้งเจ็ดวันประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นะคะแต่ส่วนท่านใดที่ชอบดูเป็นแบบสิบสองราศีมากกว่านะคะประจำเดือนเลยอาจารย์ลงไว้ครบเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะอันนั้นอาจารย์จะทำเป็นประจำเลยนะคะก็อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์ที่อาจารย์พินตัวเองเอาไว้นะคะหรือว่าบางท่านถนัดในการเข้าช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าเข้าไปใน playlist ที่เขียนว่าดวงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ คุณก็จะเห็นครบทุกราศีคุณก็ไปเลือกรับฟังรับชมกันได้เลยนะคะแต่ท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงทั้งเจ็ดวันหรือจะดูควบคู่กันก็ได้ก็ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะก็อย่างอย่างเช่นเคยอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมโดยกว้างนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสติเป็นแนวทางนะคะอาจารย์ก็จะมีพลังงานด้านดีๆพลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านอีกเช่นเดิมนะคะ อ่ะก็คลิปนี้ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มนะคะว่ามันเป็นคลิปที่อาจารย์ไม่ได้ทำลักษณะนี้แบบนานแล้วพอสมควรนะคะ เคยทำเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วคือย้อนไปนานมากนะคะอ่ะก็เห็นหน้ากิ่งฟ้าบ้าง อาจจะไม่เห็นบ้างนะคะ ไม่ต้องเบื่อกันนะ เพราะว่าจะไม่ได้เห็นในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะคะ จะเห็นเฉพาะบางคลิปเท่านั้นเองนะอ่ะแล้วก็ขออภัยสำหรับ background ที่ค่อนข้างจะรกรุงรังมากๆเลยนะคะ คิดว่าเป็นสไตล์แล้วกันธรรมชาติ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวกิ่งฟ้าค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ อาจจะมี backdrop ให้มันดูดีกว่านี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ให้ฟังคำทำนายแล้วก็ดูไพ่ของกิ่งฟ้าแทนละกันเนาะอ่ะตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาววันพุธกลางคืนเรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่านะ โอเค Enlightenment Fulfillment Empowerment Reflection Elevation Divine support Drive Joy Understanding โอเค พลังงานโดยภาพรวมของคุณนะ ชาววันพุธกลางคืน ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน หรือเรื่องวิตกจริตหรือเรื่องกังวลนะคะ มันมันเหมือนกับว่าช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะ หรือว่าคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆที่มันแปลกใหม่ บางท่านอาจจะทำงานแบบเดิมๆ รูทีนเดิมๆ รู้สึกว่าบางท่านทำธุรกิจส่วนตัวเนาะอาจจะแบบ เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์มันเดิมไปหรือเปล่า มันมันต้องรักษามาตรฐาน แต่มันก็ต้องพัฒนาตัวเองไปด้วย มันจะเป็นลักษณะคำว่ากำลังที่จะคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆมากกว่า มันเป็นการเริ่มต้นหรือการเปลี่ยนแปลงในสิ่งใหม่ๆที่มันดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณช่วงนี้เนี่ยเป็นเป็นพลังงานที่ว่า คุณเองน่าจะ มีความสุขในบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำมากกว่าเดิมนะคะ หรือกำลังที่จะไปหาความสุขจากการทำงาน อย่างเช่น ไปทำงานในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเหมือนไปทำงานทุกวันเหมือนไปเล่น ไม่ได้เหมือนไปทำงานนะคะ มันจะเป็น กำลังหาแนวนั้นอยู่ หรือบางท่านอาจจะมีการจบจากทำงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ หรือจบจากโปรเจกต์เดิมไปทำงานโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ มันเหมือนมีมีงานที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ บางท่านทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ค่อนข้างโดดเด่นมาก หรือว่าทำงานพวกงานอีเวนต์งานที่ไม่แบบต้องต้องออกไปพบปะผู้คนนะช่วงนี้มันเหมือนกับว่าทำแล้วราบรื่นมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้คุณจะเป็นที่จับตามองพอสมควร หรือบางท่านสมมตินะกำลังทำงานกำลังที่จะอยู่ในแบบอยู่ probation อยู่อะค่ะช่วงทดลองงานอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบมีคนเพ่งเล็งเรา <laughs> หรือว่ามองเราอยู่แอบมองอยู่ก็ได้ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเจอคนกลั่นแกล้งหรือคิดไม่ดีกับเรา แต่อาจารย์บอกเสมอถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด หรือว่าเราไม่ได้ทำงานอะไรที่ผิดพลาดอะไม่ต้องไปกลัว มันเป็นเป็นเสียงนกเสียงกา ปากหุยปากหอยปากปูไม่ต้องไปไปสนใจเขานะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง เราเองก็ต้องปรับตัวเองเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าเป็นช่วงของการพัฒนาตัวเองก็ได้ เป็นช่วงของการที่จะแบบการ ขยับขยายตัวเราเองนะคะ ขยับขยายในสิ่งที่เราทำก็เป็นได้อ่าแล้วก็พลังงานของคุณนะอีกหนึ่งอย่างบางท่านทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเก่าของมือสองสื่อออนไลน์ต่างประเทศต่างๆนะคะดีดีมากๆนะคะมันเหมือนกับว่ามีความราบรื่นเกิดขึ้นและรวมถึง ต้องบอกก่อนว่าคุณยังโชคดีนะว่ามันเหมือนมีงานวิ่งเข้าชนมาเรื่อยๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรมันเหมือนมีมีงานที่คุณสามารถทำและแก้ไขปัญหาได้บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มันเครียดเพราะว่ามันมีการประชุมเยอะมีอะไรที่มันแปลกใหม่เข้ามาแล้วเราเองต้องเริ่มศึกษาใหม่ตั้งแต่ต้นก็ได้แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วมันก็เลยบอกปะปนกันนิดนึงพยายามดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้สู้ๆนะคะเพราะว่าความสุขของคุณอยู่ใกล้แค่เอื้อมขอให้คุณมีความพยายามอดทนนะคะอย่าท้อถอยในสิ่งที่เราทำพลังงานของคุณขึ้นสวยอยู่แล้วนะมันเป็นแค่แบบอารมณ์นิดๆหน่อยๆที่เราเองแบบต้องปรับเท่านั้นเองนะคะแต่อาจารย์มองว่าคุณก็มีไฟในการทำงานนะคุณยังมีแรงฮึดสู้หรือว่าคุณลุยแหลกแล้วคุณจะชนะทุกทิศทุกทางมันเป็นชัยชนะที่มันมีโอกาสที่ยังจะเข้ามาอยู่แล้วมันมีการก้าวหน้าบางท่านเลื่อนขั้นหรือตำแหน่งบางท่านเริ่มงานที่ใหม่แล้วเป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามันดีมากกว่าเดิมก็เป็นได้หรือเหมาะสมกับเรามากกว่าเดิมรู้สึกมันอัปเดตมากกว่าเดิมเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นงานที่เราใช่แต่ตอนเนี้ยเราอยากได้งานที่มันใหม่กว่าเดิมแล้วก็ไปเจองานที่แบบมันใช่กว่าเดิมตอนนี้ในปัจจุบันที่ใหม่ก็เป็นได้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวคุณนะชาววันพุธกลางคืนเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างมีเรื่องต้องตัดสินใจบางท่านอาจจะอยากซิ่วหรือว่ากำลังตัดสินใจว่าจะเรียนคณะไหนดีทำที่เรียนที่ไหนดีอะไรที่มันเหมาะกับเราหรือว่าตอนนี้มันมีการตัดสินใจอะไรเยอะแยะมากมายนะคะหรือว่า บางท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์หนูสมัครหลายที่แต่ไอ้ที่ที่หนูสมัครไปมันเป็นที่ที่แบบหนูอาจจะยังไม่อยากได้มันก็เลยมีการตัดสินใจเยอะเหมือนกันแต่อาจารย์เชื่อว่าอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่มันแปลว่าเอ่อมันก็ยังไม่ใช่นะเท่านั้นเองก็คือคนเรามันมีความเก่งมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองอาจารย์เชื่อว่าทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นมันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกมันดูเหมือนบังเอิญแต่มันไม่มีเหตุบังเอิญอาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็รู้ว่าเราควรจะไปด้านด้านไหนเพราะว่าพลังงานของคุณมีโอกาสที่จะสอบผ่านสอบได้หรือว่าได้คะแนนที่โอเคอยู่แล้วแต่แค่ว่ามันมีเรื่องที่เราต้องคิดเยอะเหมือนกันหรือว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะเหมือนกันหรือพิสูจน์ตัวเองเยอะเหมือนกันแต่คุณจงภูมิใจในตัวเองเถอะว่าคุณทำได้นะคะเพราะพลังงานมันขึ้นว่าได้รับได้รับความภูมิใจได้รับการต้อนรับอาจจะภูมิใจที่เราทำได้พ่อแม่ภูมิใจหรือคนที่ส่งเราเรียนภูมิใจก็เป็นได้บางท่านทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอาจารย์ก็ยังมองว่าคุณยังมีคนคอยช่วยเหลือนะคะในกรณีบางท่านอาจจะเรียนเพิ่มเติมเรียนเสริมยิ่งดีต่อตัวคุณเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเปิดรับการเรียนรู้คุณจะเรียนภาษาเพิ่มเติมเรียนอะไรที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสายงานของคุณก็ได้หรือว่าอาจจะแบบไปซิ่วไปเรียนในคณะที่เรารู้สึกว่าโอเคมากกว่าเดิมก็ได้ก็คิดดีๆหน่อยละกันนะคะพยายามเขียนออกมาไปเลยบางคนเนี่ยถ้าจะย้ายคณะ pro กับ cons pro ว่าข้อดีของมันคืออะไร cons คืออะไรที่เราแบบไม่อยากได้นะคะคือข้อดีข้อเสียพยายามเปรียบเทียบ compare กันให้ได้นะคะแล้วก็มันจะตัดสินใจให้ง่ายกว่านี้เยอะมากเลยนะคะอ่ะเรามาดูสำหรับ เอ่อ เป็นเรื่องการเงินนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง การเงินของคุณช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะบางทีมันเหมือนมันมีเหมือนการหักหลังการคิดไม่ตรงคิดไม่ซื่อค่ะคิดแบบ คิดไม่ไม่ตรงกับเราที่เราคิดอะค่ะประมาณนั้นนะคะ คือมันก็เลยบอกว่ามันมีความคิดไม่ซื่อตรงเกิดขึ้นได้ด้วย แล้วก็อย่าไปหยิบยืมตังค์ใครแล้วเราไม่คืนนะคะ <laughs> ก็ ใจเขาใจเราด้วยแล้วกันนะ แต่ช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าบางทีหมดไปกับเรื่องบางบางท่านนะ บางท่านนะอาจจะทำฟันก็ได้หมดไปกับเรื่องสุขภาพ หรืออาจจะเสริมสวยเสริมหล่อก็เป็นได้นะคะ คือมันเหมือนกับว่าเงินของคุณอ่ะมันมันเข้ามาได้เรื่อยแต่มันมันเหมือนกับว่ามีเหตุต้องออกไปอยู่บ้างนะคะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนอะไร มันก็มาเรื่อยๆแหละ บางท่านนะคะ ถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องพวกของกินของบริโภคหรือการเดินทางเงินของคุณเข้ามาสะพัดแบบเยอะมากๆ มีมีกระทั่งแบบสามารถไปซื้อนู่นซื้อนี่ที่แพงๆได้ หรือว่าเก็บเพื่ออนาคตได้ หรือว่าชดใช้หนี้สินให้หมดไปยิ่งไวยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่ออีกหนึ่งอย่างบางท่านอาจจะสั่งของนะคะผ่านสื่อออนไลน์ก็ดูดีๆแล้วกันเอาร้านที่ไว้ใจได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกหลอกนะคะ แต่อันนี้ดูเป็นแนวทางเราต้องอยู่เหนือดวงดูดีๆ สแกนดีๆ ไม่ใช่ว่าเอาร้านที่แบบอะไรก็ไม่รู้แล้วบางทีอาจจะเขาไม่ส่งของให้เราหรือได้ของปลอมหรือไม่ตรงปกอะไรเงี้ยก็ดูดีๆหน่อยละกันนะคะ แต่นอกนั้นไม่มีอะไรอาจารย์พูดตรงนะ อาจารย์มองว่าเงินของคุณมันเข้ามาดีกว่าด้วยซ้ำมันเหมือนพอหมดไปเดี๋ยวก็หามาโปะได้บางท่านแบบทำงานฟรีแลนซ์บอกเลยว่าช่วงนี้งานมันเข้ามาหลากหลายมากจนกระทั่งเราต้องเลือกบ้างเป็นประหนึ่งเป็นสวยหล่อเลือกได้บ้างนะคะอ่าแล้วก็เงินของคุณอ่ะมันก็เหมือนหมุนเงินคล่องอ่ะไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นเดือดร้อนจริงๆนะคะสำหรับความรักคนโสดนะคะช่วงนี้มีโอกาสเจอเป็นแบบชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นหรือเจอผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆก็เป็นได้แต่มันเป็นการเอ่อมีมีการเจอกันมีการมีการได้ทำความรู้จักกันนะคะแต่ถึงขั้นได้แบบสานสัมพันธ์ได้ถึงขั้นเป็นแฟนไหมมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นอยู่ว่าต้องศึกษาดูใจกันมากกว่านี้นะคะแล้วก็พลังงานยังขึ้นว่าคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนให้ความสนใจหรือว่าเอ็นดูเรามากๆเลยนะคะอาจจะมาในรูปแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วค่อยๆพัฒนากันไปนะแต่ถ้าบางคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใครบางคนอาจจะไปลุยงานลุยเงินลุยเรื่องการเรียนต่างๆก็ลุยเต็มที่เลยยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งมีถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมีบางท่านอาจจะเพิ่งอกหักเสียใจมาก็อย่าเพิ่งมีใครนะคะอย่าเอาใครมาเป็นตัวคั่นเวลานะคะใจเขาใจเรานะคะจำไว้เสมอมีสติมากๆแต่อาจารย์กลับมองว่ามันจะมีคนเข้ามาเป็นเหมือนอัศวินขี่ม้าขาวนะคะเป็นนางพญาผมขาว <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เป็นคนที่เข้ามา มาเติมเต็มเราแต่มันเหมือนต้องใช้เวลารีบร้อนไม่ได้รีบร้อนนะอาจจะไม่ใช่ถ้าแบบปุบปับรับโชคเนี่ยมันอาจจะแปลว่า ไม่ใช่แล้วนะคะมามาทำให้แบบยั่วกิเลสเรา <laughs> หรือกระชุ่มกระชวยอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปนะคะดูดีๆแล้วกันสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะคลุมเครืออาจารย์พูดเลยนะว่าตัวคุณเองนะอาจจะมีคุยมากมากกว่าหนึ่งคนสำหรับบางคนที่คุยมากกว่าหนึ่งคนช่วงนี้คุณอาจจะต้องเลือกมันมันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะคนนี้ดีจริงๆไหมคนนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงระหว่างการเลือกนะคะแต่เดี๋ยวอาจารย์ก็คิดว่าคุณจะรู้แหละว่าคุณควรเลือกใครนะคะหรือว่า เลิกคุยกับใครมันทั้งทั้งเลิกคุยกับใครหรือว่าเลือกใครมันจะเป็นแบบนี้เลยมันมีโอกาสที่คุณเองจะได้คบกับใครสักคนอยู่เหมือนกันหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยด้วยถ้าคนคนนั้นมันไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวคุณก็มีอีกคนนึงเข้ามาคุยอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะความฮอตของคุณก็ยังมีมาเรื่อยๆเพราะว่าพลังงานของคุณน่ะมันเหมือนมีคนให้ความสนใจเราค่อนข้างหลากหลายช่องทางนะคะหรือว่าอาจจะมีคนแนะนำให้เรารู้จักกับใครสักคนหนึ่งก็เป็นได้มันมีการศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งแบบต่อเนื่องอยู่แล้วอะค่ะถ้าไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวก็มีคนใหม่แต่ถ้าเป็นเป็นคนนี้จริงๆอะก็คุยต่อเนื่องได้เพราะว่าเนี่ยมัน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 จะได้เป็นแฟนกันจริงๆนะเนี่ยก็ขอให้โชคดีเจอคนดีๆนะคะคนไม่ดีก็ขอให้มีเหตุต้องออกไปอ่าเรามาดูต่อสำหรับคนที่เป็นแฟนกันหรือแต่งงานเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆเอาอดีตมาทะเลาะกันนะคะหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลยมันเป็นเรื่องอารมณ์ถ้ามันมีเรื่องชู้สาวหรือเรื่อง ความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวมีโอกาสบ้านแตกได้นะคะฉะนั้นต้องอะไรคะรู้จักการให้อภัยกันถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาเกินไปหรือเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงคุณก็ต้องพิจารณาว่าจะยังไงต่อนะคะแต่ทะเลาะกันอย่างมีสตินะคะอย่าใช้คำหยาบคายหรือว่าอย่าสาดอารมณ์ใส่กันจนกระทั่งเป็นบาดแผลที่เกิดซึ่งกันและกันได้ดึงสติใจเย็นบ้างก็ดีนะคะเพราะช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีอารมณ์แบบ ค่อนข้างปรวนแปรมากๆในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณนะคะหรือว่าเราไปไปจับอะไรบางอย่างโกหกเขาได้เขาอาจจะไม่ได้โกหกในเรื่องเรื่องแนวชู้สาวก็ได้ในเรื่องอื่นๆก็เป็นได้แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลที่มันมันมันไม่โอเคเลยไม่โอเคสำหรับเราเลยนะคะมันก็เลยบอกว่าช่วงนี้มันเหมือนอาจจะมีการห่างกันสักพักหรือมีการทะเลาะกันรุนแรงสำหรับคนที่เป็นแฟนกันเรามาระวังนิดนึงนะคะในช่วงนี้อาจารย์เป็นห่วงนะคะแต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วอาจารย์มองว่าต่างคนต่างเข้าใจกันแล้วก็น่าจะไปต่อกันได้ไม่ได้น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็รักกันเหมือนเดิมให้เกียรติซึ่งกันและกันเหมือนเดิมนะคะเหมือนเป็นคู่คุณคู่บุญคู่บารมีกันต่อไปได้ไม่มีปัญหานะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพของคุณจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะคะถ้าจะเป็นก็แค่บริเวณขาเป็นออฟฟิศซินโดรมเป็นโรคทั่วๆไปที่มันเกิดจากพฤติกรรมของเราอย่างเช่นเรานั่งนานหรือออกกำลังกายเยอะไปก็ปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยคือมันจะเป็นทั่วๆไปมากกว่ายังเป็นโรคที่รักษาหายได้นะคะแต่ถ้าสำหรับบางท่านที่แบบเดินทางแบบเรียกว่าไงเดินเดินทางทางน้ำอะค่ะให้ระมัดระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะหรือว่าว่ายน้ำตะคริวกินเหน็บชาอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังตรงส่วนต่างๆในร่างกายของเรามากกว่านะคะแต่มันอันตรายนะถ้าเอ่อเป็นตะคริวกินในน้ำเนี่ยอันตรายมากๆฉะนั้นดูดีๆนะคะยืดเส้นยืดสายนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยถ้ารู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันเกิดปัญหาแบบเรื่องสุขภาพอื่นๆตามมาได้ด้วยนะคะพยายามรับประทานวิตามินหรือออกกำลังกายบ้างสัก ห้าถึงสิบ นาทีมันจะช่วยได้เยอะนะคะเรื่องการทำบุญนะคะอาจารย์ก็บอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นโลกเรามีสองมุมขาวและดำพ่อแม่ที่โอเคกับพ่อแม่ไม่โอเคก็มีแต่กตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวบางท่านอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะพ่อแม่บุญธรรมหรือใครก็ตามแต่เราต้องมีความกตัญญูถ้ากตัญญูแล้วอาจารย์เชื่อว่าความเจริญจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านบอกว่า เอ่อคือเราทำบุญกับพ่อแม่ยังไงในในกรณีที่แบบเรารู้สึกว่าเราเรายังต้องใช้เงินอยู่ก็คือเราเป็นคนดีก็พอนะคะคือไม่ทำให้เขาเดือดร้อนไม่ได้ทำให้เขาทุกข์ใจนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราทำให้ ทำให้แบบคนรอบข้างสบายใจอ่ะมันก็คือความกตัญญูได้อีกรูปแบบหนึ่งอยู่แล้วนะคะทำบุญถัดไปนะคะทำบุญนอกบ้านแนะนำว่าให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องพวก ความรู้วิชาความรู้อาจจะเป็นเหมือน บางบางท่านเนี่ยอาจจะทำบุญให้กับพระสงฆ์ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่นะคะ เป็นเป็นสามเณรภิกษุสามเณรต่างๆหรือว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกหนังสือมือสองอย่างเช่นหนังสือที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราไปส่งต่อให้กับคนอื่นหรือว่าซื้อหนังสือใหม่เลยให้กับคนด้อยโอกาสหรือเด็กด้อยโอกาสต่างๆยิ่งดีนะคะหรือพวกทุนการศึกษาค่ะจะยิ่งดีเนาะแล้วก็แนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกของกินของบริโภคเครื่องดื่มให้กับพระสงฆ์ก็ได้หรือว่าให้กับคนด้อยโอกาสหรือว่าให้กับน้องหมาน้องแมวหรือว่าช้างก็ดีนะคะไปทำเลยทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จหรือสวดมนต์กรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีการกรวดน้ำบททั่วไปอยู่ใน Google นะคะอ่าแล้วก็ บททั่วไปสำหรับการสวดมนต์อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วแล้วก็มีเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่อาจารย์สวดเองก็สามารถไปฟังกันได้แล้วก็ปฏิบัติตามได้เพราะว่าตัวอาจารย์และพระอาจารย์ของกิ่งฟ้าเองก็เขียนเขียนมาให้อย่างชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็มีเครดิตจากหลายแหล่งเอามาให้คือรวบมาให้นะคะในพระคาถาเงินล้านดีมากๆสำหรับคุณถ้าสวดพระคาถาเงินล้านนะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืนดีมากๆนะคะอ่ะก็ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวแล้วก็ขอให้คุณประสบแต่ความสำเร็จเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มีเหตุต้องออกไปแล้วก็รู้ทางแนวแก้ไขหรือมีคนคอยช่วยเหลือด้วยละกันนะคะะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage TikTok หรือว่า ไอ จี ได้จะเป็นเหมือนชื่อช่องเลยนะคะลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ